สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะได้มารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักหลังนะคะ หรือครึ่งเดือนหลังนั่นเอง ตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม ปี 2565 ค่ะ เราก็จะได้ฟังแล้วก็นำไปปรับใช้ไปวางแผนชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านกันได้เลยนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าในช่วงครึ่งเดือนหลัง 16 ถึง 31 สิงหาคม ปี 2565 นี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องการเงินก่อนเลย ดาวพระพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณได้โคจรมาอยู่ที่เรือนพันธุค่ะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงระยะครึ่งเดือนหลังนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในบ้าน ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ทรัพย์สินของคุณนะคะ บางครั้งนะคะ อาจจะเป็นการช่วยเหลือคนในบ้าน คนในบ้านเดือดร้อนมีปัญหาทางการเงิน แล้วคุณก็ให้หยิบยืมหรือว่ายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ หรืออาจจะเป็นค่าครองชีพที่มันสูงมากยิ่งขึ้น ค่าน้ำค่าโทรศัพท์ ค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยนะที่มันเพิ่มมากขึ้น แล้วคุณก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนั้นลักษณะนี้ก็เป็นไปได้ หรือบางคนมีเรื่องที่จะต้องซ่อมแซมบ้าน รีโนเวทบ้านนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับรถก็ได้ maintenance รถเปลี่ยนยางถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มเติมเข้ามาเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินคอนโด เกี่ยวกับคนในครอบครัว เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ เกี่ยวกับญาติพี่น้อง บางคนอาจจะบอกว่าใช่ค่ะ ค่าใช้จ่ายเยอะ และก็เป็นการจ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพคนในครอบครัว แบบนี้ก็ใช่เหมือนกันนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีนะ อันนี้พูดถึงรายจ่ายไปแล้ว ในส่วนของรายรับนะคะ ก็ยังมีมุมที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ได้เงินเป็น ได้มาในรูปของความโชคดีก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาในรูปของเงินนะบางคนได้ชื่อเสียงบางคนได้ความรักความเอาใจใส่จากคนรักคู่รักบางคนได้เป็นบุตรบริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยงนะคะแต่ว่าในเรื่องของรายรับที่เป็นตัวเงินจริงๆก็ยังมีมุมที่ดีค่ะไม่ได้แย่เลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภคุณยังหาเงินได้คุณยังจัดการการเงินของตัวเองให้ดีมีการวางแผนเรื่องของการเงินมีการจัดสรรปันส่วนนะคะว่าเงินก้อนนี้จะเอาไว้ใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกการศึกษาการเลี้ยงดูเงินก้อนนี้จะเอาไว้ท่องเที่ยวเงินก้อนนี้จะเอาไว้โปะหนี้บ้านโปะหนี้รถก็ว่ากันไปนะคะคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยสนับสนุนช่วยเหลือทางการเงินไม่ใช่ว่าคุณจะจ่ายให้กับญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวเพียงอย่างเดียวนะชาวลัคนาราศีพฤษภยังได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากคนในบ้านด้วยถ้าคุณติดขัดนะคะก็จะมีคนที่คอยมาช่วยบรรเทาคอยมาแบ่งเบาภาระรายจ่ายของคุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะต่อมานะคะพิจารณาในด้านการงานกันบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะดาวพระราหูถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของชาวพฤษภแล้วก็ในขณะนี้ดาวพระราหูโคจรอยู่ในเรือนวินาศซึ่งคำว่าวินาศหมายถึงเบื้องหลังหมายถึงปุบปับทันทีทันใดวินาศหมายถึงการแก้ไขปัญหาหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศและยังหมายถึงพังเสียหายด้วยต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ต้องการจะหางานใหม่นะคะไปสมัครงานใหม่ๆนะคะต้องการจะริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่นะอันนี้อาจจะมีอุปสรรคติดขัดสักนิดหนึ่งใครอยากหางานใหม่ชะลอไว้ก่อนใจเย็นๆไว้ก่อนรอจังหวะให้ดาวพระราหูหรือว่ารอจังหวะให้ดาวดวงอื่นๆมาหนุนคุณให้มากกว่านี้ก่อนนะคะอันนี้ต้องใจเย็นๆก่อนนะแต่อย่างไรก็ตามในจังหวะที่ดาวการงานมาอยู่ในเรือนวินาศอย่างนี้มีเกณฑ์ที่จะมีงานเร่งงานด่วนเข้ามาค่ะมีคนเรียกใช้งานคุณมีงานเร่งที่จะต้องทำให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้มีการเดินทางแบบกระทันหันหัวหน้างานมาบอกว่าต้องอบรมต้องสัมมนาอีก3วันนะเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องไปรับผิดชอบหน้าที่อื่นๆที่มันเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นต้องไปทำหน้าที่แทนคนอื่นหรือไม่ต้องทำหน้าที่แทนใครเป็นงานของคุณเองที่หัวหน้างานที่ผู้บังคับบัญชาตั้งใจมอบหมายให้คุณทำเพราะเขาอาจจะเห็นถึงความสามารถหรืออาจจะเป็นลักษณะที่คุณมีบทบาทหน้าที่ใหม่ๆในระยะนี้ก็เป็นไปได้นะคะชาวลัคนาราศีพฤษภเหมาะมากในการวางแผนทำอะไรบางอย่างในช่วงนี้ดาวกัมมะมาอยู่ในเรือนวินาศคุณต้องคิดคุณต้องวางแผนในการใช้ชีวิตวางแผนในการทำงานนะคะให้มันลงตัวเพราะว่าช่วงนี้มันก็จะมีความยุ่งมันจะมีความหนักมันจะมีความเหนื่อยเข้ามา ยิ่งดาวพระอังคารนะคะ โคจรมาทับเนื้อทับตัวของคุณด้วย ดาวพระอังคารเป็นดาวตัวแทนของความสู้ความลุยนะคะ คุณจะต้องขยันให้มากขึ้น หน้าที่ที่คุณจะต้องรับผิดชอบมันจะมากขึ้น หลายภาคส่วนเลยทีเดียวที่จะต้องเข้าไปรับผิดชอบ มีความเหนื่อยใจ มีแรงกดดันเกิดขึ้น สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของความขัดแย้ง อาจจะมีปากเสียงกับบางคน อาจจะมีการทะเลาะวิวาทหรือว่าความคิดความเห็นไม่ลงตัว ไม่ลงรอยกับเพื่อนร่วมงาน หรืออาจจะมีความผิดหวังบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการงาน เกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนชีวิตนะ บางอย่างนะคะ ต้องวงเล็บนะ ไม่ใช่ทุกเรื่องนะคะ เป็นบางเรื่อง เรื่องเล็กเรื่องน้อยก็ตามแต่นะ ดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ได้โคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะนะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ด้วย คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครที่ยังโสดอยู่มีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามาชอบ ได้สานสัมพันธ์กับคนใหม่ๆ ใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว จะมีกิจกรรมทำร่วมกันมากยิ่งขึ้น มีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู คุณจะขอความช่วยเหลือจากใครในระยะนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดี และดาวพระศุกร์ที่มาอยู่ในเรือนสหัชชะครั้งนี้นะคะ จะเจอมิตรดี จะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองนะคะ ก็คือ เพื่อนเนี่ยเรามีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนสมัยมหาลัยเพื่อนที่ทำงานนะคะ หรือว่าเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงอะไรประมาณนี้คือเพื่อนมีหลายรูปแบบ แต่ในจังหวะนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภคุณจะได้เจอกับเพื่อนที่เขาหวังดีกับคุณจริงๆ คุณปรึกษาอะไร คุณอยากได้ความช่วยเหลืออะไร คุณจะมีคนคนนั้นที่คุณนึกถึงนะคะ และคำว่าในเรือนสหัชชะไม่ได้หมายถึงแค่เพื่อนอย่างเดียว อาจจะเป็นญาติพี่น้องก็ได้ อาจจะเป็นคนที่อยู่รอบๆตัวคุณก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นพยายามมองเห็นคุณค่าของคนใกล้ตัวให้มากนะ มีโอกาสเดินทางบ่อยด้วย อาจจะเป็นการเดินทางระยะใกล้ก็ได้ แต่ว่าเดินทางบ่อยไปไปมามาลักษณะนี้นะคะคร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ